สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมที่เดิมนะฮะที่นี่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพวันนี้ก็มีรถ Toyota Fortuner นะครับปี สองพันสิบสอง อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับตัว สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบสอง ก็เป็นรุ่นหนึ่งอีกน่าใช้งานเหมือนกันนะครับได้สีขาวมุกนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้เชื้อเพลิงดีเซลนะตอนนี้เราก็ทำการปรับสภาพคลีนเรียบร้อยแล้วนะฮะทำความสะอาดภายในภายนอกนะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะหลังจากที่ผมรีวิวตัวเดียวกันที่เป็นรุ่นครบรอบ ห้าสิบ ปี คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะเป็นโมเดลปี สองพันสิบสอง ภายในเป็นเบาะสีครีมนะฮะแล้วก็ภายนอกได้สีขาวมุกนะฮะมาพร้อมชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียม ก็สวยงามอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ราคาพิเศษนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมไฟสปอตไลท์ให้ด้วยคันนี้นะฮะ รายละเอียดด้านหน้าก็สวยงามเดิมๆนะฮะตัวไฟยังใสอยู่นะชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีกระจกมองมุม ด้านข้างให้ด้วยนะฮะตัวสีรถเป็นสีขาวมุกนะฮะ นี่นะครับรายละเอียดรถก็เดิมๆคันนี้ได้ยางปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับขนาดไซส์ยางหน้ายางนะฮะ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะแม็กอลลอยจากโรงงานนะฮะขอบ สิบเจ็ด นิ้ว นะครับ ตัวกระจกด้านข้างก็สามารถพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวบันไดข้างเป็นสีดำนะฮะ ก็คงรูปสมบูรณ์นะฮะตัวบันไดไม่มีบิดงอนะครับตัวมือจับโครเมียมนะครับเดิมๆคู่ตัวเลยนะครับ กระจกทุกบานเป็นของ Toyota แท้นะฮะจากศูนย์ Toyota เลยไม่มีการเปลี่ยนกระจก นะครับกันสาดมีให้ครบ รายละเอียดรถสวยงามนะฮะเดิมๆคันนี้มาพร้อมระบบ Cruise Control ด้วยนะครับผม นี่นะครับยางปี สิบแปด ทั้งสี่เส้นนะฮะ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับอันนี้เปิดประตูเรียบร้อยแล้วส่วนด้านหลังก็เป็น ภายในนะฮะเป็นเบาะสีครีมนะฮะนี่ที่ผมบอกนะฮะ ก็เพดานก็สะอาดสะอ้านดีตัวเบาะก็สามารถพับเก็บแขวนข้างได้สำหรับเบาะด้านหลังนะฮะ มีถาดพลาสติกได้ให้ด้วยด้านหลังก็สำหรับ กันน้ำนะฮะกันเปรอะเปื้อนนะฮะ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ติดมากับรถถุงเครื่องมือและแม่แรงก็อยู่ครบสมบูรณ์ นี่นะครับ ตัวเบาะด้านในก็เป็นเบาะเดิมๆนะฮะ สะอาดสะอ้านคู่ตัว นะครับตัวพรมนะฮะ ก็มีพรมดักฝุ่นให้อีกชั้นหนึ่งนะสำหรับลูกค้าเก่าที่ มีไว้ให้นะฮะ ล้อยางอะไหล่เดิมๆติดตัวคู่รถมาเลยนะครับนี่นะฮะ รายละเอียดรถเดิมๆด้านหลังนะฮะฝากระโปรงหลังไม่มีการถอด นะครับหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนี่นะครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่มีการถอดนะฮะ คันนี้ไม่มีการโดนชนอัดก้นอัดท้ายมาแน่นอนนะฝากระโปรงเดิมๆไม่มีการเคลม นะฮะด้านหลังนะครับแล้วก็รายละเอียดรอบข้างโดยรวมสมบูรณ์ นะครับสีสวยนะฮะเราทำการขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้ว นะสีเงานะครับแล้วก็ความสะอาด เราคลีนทั้งภายในภายนอกแล้วก็ห้องเครื่องให้เรียบร้อยนะฮะ คันนี้ราคาพิเศษนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ V Auto ปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ ดี วี ดี นะฮะกล้องมองหลัง Navigator นำทางครบครันนะมาพร้อมระบบ Cruise Control นะครับ รายละเอียดด้านในก็สวยงามนะฮะเบาะหนัง นะสีครีมนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับกุญแจมีให้สองชุดนะครับผมแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับหน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลังแล้วก็ Navigator นำทางมีครบ นะคอนโซลด้านหน้าสวยงามสะอาดสะอ้านดี นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะสอบถามรายละเอียดหรือว่าขอเข้ามาดูรถจริงนะสามารถทดลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะฮะโทรหาผมได้เลยนะฮะ ตัวแผงประตูนะฮะก็สลับไปด้วยลายไม้สีดำนะควบคุมตรงแผงประตูควบคุมกระจกนะเป็นลายไม้สีดำกระจกขึ้นลงทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้านะครับจะเป็นออโต้ one touch ของคนขับ นะแล้วก็มือจับก้านมือจับเป็นโครเมียมเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบ ตัวเบาะนะฮะจะได้ตัวเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ นะตัว scuff plate กันรอยมีให้นะครับ แล้วก็มีปั๊มตัว Fortuner ให้เรียบร้อยนะครับตัว scuff plate กันรอย สวยงามนะครับ รายละเอียดรถสวยงามนะฮะเดิมๆเลยนะฮะ ใครสนใจใครตามหารุ่นนี้อยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับ Toyota Fortuner นะครับเป็นรถที่นิยม มากๆตอนนี้แล้วก็ขายดีมากๆมาไวออกไวจริงๆนะครับ เมื่อวานรีวิว Toyota Fortuner เกียร์ธรรมดาสีดำไปลูกค้านะท่านผอ.วินัยจากสุรินทร์ก็โอนจองล็อกรถไว้ช่วงค่ำนะตอนนี้ติดจองมาแล้วสำหรับ Fortuner สีดำที่รีวิวเมื่อวานนะฮะส่วนคันนี้นะฮะยังว่างอยู่นะครับเพิ่งจะคลีนเสร็จทำความสะอาดภายในภายนอกเสร็จสนใจคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับในราคา หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของหน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็เครื่องเล่นด้านในกันหน่อยนะครับตามมาเลยครับ มาดูรายละเอียดด้านในกันหน่อยนะครับเราสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะฮะ คันนี้ตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะฮะเราก็กดไปที่ออโต้ก็ทำงานอัตโนมัติเลยตัวหน้าจอเป็น ดี วี ดี นะฮะมาพร้อมกล้องมองหลังแล้วก็ Navigator นำทางคันนี้ใช้งานเยอะนิดนึงนะฮะแต่สภาพรถเดิมๆนะไมล์วิ่งอยู่ สองแสนห หกหมื่นกว่าโลนะฮะเราก็ ขายความจริงกันไม่มีการกรอไมล์นะครับรถสภาพเดิมๆใช้งานเยอะเราก็บอกตามความจริงนะฮะไม่มีการกรอไมล์นะครับ นี่นะครับด้านหลังก็เดิมๆเลยตัวเบาะนะฮะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจคันนี้นะฮะใครรับเรื่องไมล์ได้ในราคาแบบนี้และสภาพรถแบบนี้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดก็สวยงามตามที่ผมแจ้งเลยนะฮะในส่วนของเลขไมล์อาจเยอะนิดนึงแต่รับประกันเลยว่าคันนี้รถเดิมรถสดจริงๆแล้วก็คุณภาพรถเนี่ยนะฮะสายพาน timing อะไรต่างๆเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วตัวเบาะรายละเอียดด้านในสะอาดสะอ้านดีนะครับผมในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นนี้ถือว่า คุ้มค่านะครับ เพราะว่าเราไม่มีการกอไมล์เลยก็คือไมล์มายังไงเราก็ขายเดิมๆนะบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเลขไมล์มันเยอะเพราะว่ารถใช้งานนะฮะรถใช้งานก็ ยอมรับนิดนึงว่าเลขไมล์เยอะแต่ว่าคุณภาพรถความสดความเดิมและการดูแลรักษานะค่อนข้างดีเลยสำหรับคันนี้ นะครับนี่นะครับ Navigator นำทางมีครบ นะฮะเราผลแล้วก็ตัวกล้องมองหลังก็ครบสมบูรณ์ นะครับตัว Air Auto ภายในภายนอกสะอาดมากและคันนี้ก็ได้สีขาวมุกด้วย นะเป็นสีขาวมุกสวยงาม เป็นปี สิบสอง นะฮะใช้งาน สองแสน กว่าโลแต่ว่าราคาจับต้องได้นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้ถูกใจใครนะครับก็เรียนเชิญนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ก็ยอมรับว่าคันนี้รถสวยจริงๆนะฮะถ้าไม่ติงถึงเรื่องเลขไมล์นะฮะคันนี้รถสวยจริงๆแต่ว่าเรื่องไมล์นี่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าโตโยต้าเนี่ยรถคันนี้ดูแลรักษาดีนะครับ ประวัติการเคลมหรือว่าการชนไม่มีเลยนะใช้งานเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะฮะรายละเอียดเดิมๆนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่ามาลองรถมาดูรถจริงได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ คันนี้ปี สิบสอง สามจุดศูนย์ วี ปี สิบสอง นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อนสองล้อได้สีขาวมุกด้วยนะครับแล้วก็ภายในภายนอกคลีนให้เรียบร้อยแล้วสะอาดสะอ้านสวยงาม นะครับ นี่ครับตัว scuff plate ที่ผมบอกก็มีให้ทั้งหมดทั้งสี่บานเลยนะครับตัว scuff plate กันรอยดูการใช้งานการขึ้นลงนะฮะริ้วรอยก็มีน้อย นะครับผมริ้วรอยมีน้อยนะฮะ นี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะอยู่ครบเลยนะฮะ นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับคู่มือรับประกันคุณภาพและบำรุงรักษามีให้ครบ นะสำหรับคันนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะฮะ สำเนารถมีนะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆนะฮะมีหมดมีครบหมดเลยนะฮะรถเรามีที่มาที่ไปชัดเจนนะฮะใครสนใจหรือว่าถูกใจใครคันนี้ก็รีบหน่อยนะฮะเพราะว่ารถมาไวออกไวนะครับรถสวยแบบนี้ใครๆก็อยากได้ในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าไม่แพงเลยจับต้องได้แน่นอนแล้วก็รถที่สวยน่าใช้งานด้วยนะครับคู่มืออุปกรณ์ต่างครบกุญแจมีให้สองชุดนะครับ